ทิวิปิปัสสภะแล้วตัวหนังสือแล้วแล่นอยู่ในแท่นพระกระจายนั้นเป็นตัวธรรม ผมก็เลย มื่นตาขึ้นมาผมก็เลยมาเขียนไว้ว่ายันยันยันลืมยันลืมก็บ่จักว่าคาถาสั่งตะกี้ก็ดี ได้แล้วผมก็ มื่นตามื่นตาขึ้นก็ยังเห็นอยู่ตอนนะ หลับตาลุกก็ยังเห็นอยู่ ผมก็เลยเอามาเขียนแต่ผมก็บ่จักว่าคาถาสั่ง บาดนี้แล้ว บาดนี้ผมเอาเอาผ้านี่ลงมาให้แม่ออกหดสงเนาะ มาให้หดสง สงกรานต์แล้วแล้วเน้นแล้ว เน้นแล้วหามพระกระจายขึ้นไปตั้งในศีลแล้วตั้งโปกลงในนี่แล้ว คันเน้นก็สิตั้งแห้งอยู่ดอกพื้นนี่ลุออก ลุออกเลยเห็นแผ่นทองแผ่นหนึ่ง แผ่นประมาณสองนิ้วนี่แหละ ยาวประมาณนี้แหละ เป็นตัวอันเดียวกันกับกับผมเห็นในตานะ ทิวิปิปัสสภะหัวใจผักกระจายแลเจ้าเอ้ยว่าซั่นนี้
อืม
ผมก็โลดศรัทธานำมันนั่นแหละ บาดนี้เฮาก็เฮ็ดสังกับ เฮากับภาวนา บาดนี้คาคาถาเพิ่น พระพุทธเจ้า คนสงสัยว่าเป็นเป็นหยังพระกระจายนี่ เมื่อเดินทางไปทั้งที่แห่งใดก็มีแต่ผู้เอาลาภสักการะมาถวาย คนหลงว่าแต่เพื่อนเป็นพระพุทธเจ้าเสด็จ แล้วก็เลยไปทั้งใดก็มีแต่ผู้น้อมลาภสักการะมาถวายเพื่อน บาดนี้เพื่อนก็ พระพุทธเจ้าก็เลย เว้าให้แก่สงฆ์ทั้งหลายฟังเพราะว่าสงฆ์สงฆ์ทั้งหลายสนทนากัน พระพุทธเจ้าเลยว่าสมัยแต่ก่อนนั่น พระสังกัจจายนี่ใส่บาตรให้พระปัจเจก ใส่ใส่บาตรให้พระปัจเจกแล้วและอธิษฐานว่า ทาเปตวายาติสาโลหิติทิโย อวเสสามังทิสวาละระชันตุติ ทาเปตวายาติสาโลหิตัปปะปุริโส อวเสสามังทิสวาระชันตุติ เว้นหญิงที่เป็นสาโลหิตเสียเว้นชายที่เป็นสาโลหิตเสีย นอกนั้นเห็นเล่าแล้วจงกำหนัดว่าซั่นเด้ แม่ยิ่งเห็นกำมักผู้ชายเห็นกำมัก กับผู้ชายไป เอ่อเห็นนั่น พระสังกัจจายกันยังว่าโอ้ยพวกผิวพรรณจบงามเนาะว่าคันแม่นได้เป็นคู่ครองหนึ่ง เอ่อสิมี สิมีความสุขว่าซั่นเด้ พัดบาปเด้บาดนี้มันอยากไปอยากได้เพิ่นนั่นไปเป็นคู่นะ อัน หมอนั่นล่ะจน ตั้ง จนจนม่านเลยเพิ่นผู้ชายก็จนม่านนะ ผู้ชายก็กลับกลายเป็นมันยิ่งจนม่าน ก็ก็ว่านั่น พระสังกัจจายก็เลย <coughs> เข้าเตโชกสิณเขย่าเจ้าของมัน เอ่อเฮ็ดให้อ้วนเอาเป้าอยู่แล้วบาดนี้เฮ็ดให้มันขี้ร้ายเฮ็ดพระกระจายในเฮ็ดเฮ็ดขี้ร้ายหาได้แห่งดีคันเพิ่นอยากให้กระโตเพิ่นขี้ร้าย คนน่ะย้านไปเฮ็ดเพิ่นบ่งามเฮ็ดงามแต่ มาได้หัวใจเพิ่นเนาะ ทิวิปิปัสสภะอ๋อ เฮาเฮาภาวนาก็ภาวนาที่ปิปัสสภะ เป็นเมตตามหานิยม มีโชคมีลาภ ไปทางใดคนก็แพง เด้อ